เพิ่นเพิ่นซื้อไปขายได้นี่พี่น้องเนี่ย เพิ่นซื้อไปขายได้นี่ สวัสดีฮะ ก็เลยไปลงมาสับเนาะ ขาหัก อืม <laughs> หายไว้นะบ๊ายบาย วาวหน่อย ขันเจ็บเศร้าเจ็บหรอจัง มาช้อปปิ้งเด้อ <laughs> อันนี้คือพร้อมจะส่ง ทั่วโลก มองเขาจะเปิดตลาดมองนี่พี่น้อง
มีโกดัง
ที่ตลาด ตลาดอยู่ตรงนี้ อันนี้มองในที่ตลาดพี่น้อง ที่เปิดตลาดมองนี่
อันนี้แทบจะ
จะเปิดตลาดตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอดูเลย ตลาดใหม่เฮ้า ตลาดใหม่เรานะครับ ร้านนี้จะเป็นตลาดครับ เตรียมตัวมาขายของเลย เพราะว่าในร้านอ่ะในร้านมันไม่ไหวแล้วมันแคบลูกค้ามาแบบครั้งละสี่สิบคนห้าสิบคน ต่อเที่ยวอ่ะมันเหมือนวันนี้ก็เบียดกันเข้าร้าน อีหลีมันต้องเป็นแบบว่า เนาะ
นี่เฮ็ดโกดังอยู่นี่เลยจบเลย ก็เปิดตลาด คุณเขาจะไปบ่ายอยู่คุณ
ใส่
ตั้งบน
เอฟ ซี เอาที่ไปนะเบน เอฟ ซี บายบาย
แทบแบบ ตอนมันปลอมหรอวะ
ปัดเดี๋ยว เอออยู่อ้วนอยู่ยังอะไรหนายังใครอยู่
เนี่ย
ถ้าไม่ไม่เอาก็คือตรงนี้นะไปทะลุร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนั้นด้วยนะก็คือแปลงใหญ่เลย
แล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยว เราจะทำ ทะลุกำแพงให้มันเป็นแปลงใหญ่
ป๋า
รองรับลูกค้า
แม่ คุยตลาดนี่บอก
ว่า
เตรียมตัวรวดทักไปธรรมเซาแน่
<laughs>
นี่เหรอ
ไปจองไว้ละสองหรอก
ค่ะ
เพราะว่า
มองจอดรถเดี๋ยวบัน
<laughs>
ข้างในอ่ะมันแคบมันไปยากเขาออกมาซื้อนี่เบิร์ดนี่เดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
อีหลีแล้วติดถนนใหญ่เออน้อยๆมองจอด
จะเห็นบอมองเอาไปมองเจอบอมี่
ค่ะ
รถกับบ่มี
เขาก็ย้ายมันยินเบิร์ดหลายทำไมเนี่ย
ค่ะ
อืม
คือสิหิวข้าว
อิ่ม อิ่มอกอิ่มใจ
เดี๋ยวไปเอาขนมเปี๊ยะมาให้กิน
อ๋อนี่ครับอันนี้เขาตอบประกันร้านนี่เหรอ
ได้ทำทุกอย่างร้านนี้ก็จะเป็นทั้งขายทุเรียนด้วยทั้ง
อืม
ต่อพรบภาษี
อ๋อ
หลายก็ได้
อืม อร่อย
เดี๋ยวว่าดี
อร่อย หนาใหญ่บวกมามั้ง อ้วนกันปะ
ไม่หรอก
พอดีเหรอ
ไม่ได้อ้วนเลยไม่อ้วนเลย
เหรอ เห็นไหมล่ะ
เปิดพุ่งเลยแล้วเบิร์
ไม่มี
แล้วเหรอ
ไม่มี หน้าลำไยพี่น้อง หาลำไย แล้วผู้ชาย
อ้วนบอล
หุ่นหมี
มีนะคะ
อันนี้อร่อย เดี๋ยวให้ให้ให้โฆษณา
ให้โฆษณา
ข้างในบอแมนข้างในบอ
แม่ข้างในก็ได้
อันใหม่เดี๋ยวแม่จะให้ชิม
ไม่บ้างไหนบ้างค่อยเงียบ ก่อนเขาจิบเมื่อพี่น้องเขามาซิบขนมก่อน
มาข้างในค่ะ
พี่เดี๋ยวชิมยัง น้ำมะพร้าววันน้ำลำไย
พี่เดี๋ยวบ้านมานั่งนี่เลยเนี่ยมานั่ง
ตัวนี้ก็ได้แม่มันมันแหย่ข้างในมันแหย่มัน
เอาอีแม่เอาอีแม่
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอากรรไกรตัด
อ้วนไหมนี่โอ้กินเยอะทุกอย่างเลย
ขนมลำไย
ทั้งลำไยทั้งบะละมุดมังคุดอุตสา
อันนี้อร่อย เอาแกะ
ขนมปังอันนี้ขนมปัง
ไม่ใช่ขนมปัง
นี่ไหม
ขนมเปี๊ยะอันนั้นเป็นสาลี่มะพร้าวอ่อน
เปียะ
อันนี้เอิญมาอย่างไรแม่ของเขา
อ่า ขนมเปี๊ยะค่ะ
ไส้อะไรครับ
ขนมเปี๊ยะไส้ถั่วไข่แดง
มากินมาซื้อเลยอะ ท้องจะแตก
มีเปี๊ยะมีปัง
อันนี้ใหม่สดทุกวันนะคะ
อืม
มีเฉพาะร้านเราเท่านี้เท่านั้นนะคะ อันนี้อร่อยมากค่ะ
แซ่บ
ค่ะ
อืม
มันจะคนละรส
ไปจองหมองขายของกันหน้าพนมา มาจองมา ตลาดกสิบใหญ่อยู่ฟังคุณมันใหญ่ไม่อยู่หมองเดียวมัน
อันนี้สาลี่มะพร้าวอ่อน
อืม
ใครอยากกินกับผู้ใหญ่บ้านเชิญค่ะ
อืมพี่หยอดมาเร็ว
เป็นตลาดแรงไป
ชิมชิม
กินอีกแล้วเหรอ
สู้
อร่อยชิมอร่อย
แม่กำลังลดหุ่น
อร่อย
ตาเปลี่ยน
ชิมก่อน
ตาบวมไหมวะ
ชิมดู
อะ
ใหม่สดทุกวัน
ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับอะไรครับ
ใช่ค่ะใหม่สดทุกวัน
เบมา
อืม
อร่อยไหม
มาอันนี้เป็นไส้เค็มไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้แซ่บอันนี้แซ่บ
ไม่แพงนะคะ
บอลนี้อร่อยไหม
ห้าสิบบาทค่ะ แพ็คละห้าสิบบาท เต็มนี้เลย
อันนี้บอกห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ ห้าสิบบาท
คือหายถือขายถือแค่
อันนี้จะเป็น ใส่
ก็ขายถูกเพราะว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับพี่ยาต้องอร่อยและถูกถ้าที่อื่น
อืม
ร้านนี้ไม่มีแพง
เขาขายเจ็ดสิบไม่มีแพงค่ะ ขายแพงไม่ได้
อันนี้มันเป็นมันเป็นไส้เค็มไหมใส่แบบ
ไส้เค็ม
มันบะแม่
ใช่ค่ะ
อืม
เนี่ย
ค่ะ อร่อยมากค่ะ
หนุ่มน้อยร้อยธุรกิจ
น้อยแล้วธุรกิจ
มาซื้อพี่น้องมากินอุ๊ยอะไรนี่
อันนี้สาลี่มะพร้าวอ่อนค่ะ
อยากสั่งน้ำพริกค่ะวาสั่น
อร่อยนุ่ม นุ่มค่ะ
ทักแชทเลยจ้าทักแชท
อืม
ห้าสิบบาทสุดคุ้มเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ มีขายที่หน้าร้าน อร่อยมากนะคะ
แซ่บแม่
อร่อยไหม
อืมหอม
นิ่ม หอม
คือหอมแท้
ต่างจังหวัดทักแชทได้เลยนะคะ มีขายออนไลน์นะจ๊ะ
มาขอนแก่นอยากได้ของฝากต้องมาที่นี่ พี่เดียว มาจากในเมืองไม่ไกล
เอฟพอค่ะจ้าวาสั่น
เขาเรียกว่าอะไรอาอาหารแห้งอาหารอะไรอย่างงี้ก็มีอาหารแบบ หรือว่าอันนี้เอาไปเวฟเอาไปนึ่งได
จ๊อบจ๊อบปูพี่ยามาถึงเมื่อเช้าค่ะ
้
อร่อยมากค่ะของพี่ยานะคะ
ร้านแบบนี้จะอร่อยทุกอย่างแม่ไม่ทุกอย่างเลย
เดี๋ยว
ขอนแก่นมีที่เดียวอีสานมีที่เดียวที่นี่
เอาอย่างนี้เลยแม่เดี๋ยวให้ ร้านนั่งรอ
เอาไปทอดกิน
อันนี้ปลาเส้นของพี่ยาคนรุม
อันนี้ดังมากเลยนะเนี่ย
ค่ะเพิ่งเพิ่งส่งมาถึงเมื่อเช้านี้ค่ะอร่อยค่ะ
ป่าเสียนพิยาคนลุ่ม
ค่ะอันนี้ก็ของพี่ยา
เอาไปทอดเนาะ
เอาไปทอดก็ได้ไปนึ่งก็ได้ไปยำก็ได้
ป้าพี่น้องอ้วนแล้ว อืม อืม มื่อนี้มันขอแรงเด้อกินอะไรแห้ง
ผลไม้ดองจากโกดังพี่ยาคนรุมเพิ่งส่งตรงมาถึงเมื่อเช้านี้ค่ะผลไม้
ทิชชู่
มา
ดอง
ผลไม้ดองกับมี่พี่น้อง มา มาอยู่ไม่เอามาอีกยังอีกมา ของเฮ้าอ่ะ
เชียงหมูเชียงไก่เชียงปลา
อย่าแหนเด้อยังมาตอดอย่าแหนเด้อ
เชียงหมูเชียงไก่เชียงปลา
หิวเข่า อืม
เอาแล้วก็วางลงสู่
สินค้าร้านพี่ยาคนรุมนะคะ
เห็นบ้านี่ มื่อนี้ขอนางนะแม่ได้ไปยืนปวดหา
อ่า
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้กุนเชียงหมูค่ะ
เชียงหมูค่ะ
อบเขาบอกว่าอบถ่านไม้นะเธอ
ค่ะอร่อยค่ะ
แต่ว่า มันจะได้กลิ่นแบบกินคือสร้างข้าวเห็ดเองเออกินฟืนกิน
กินฟืนกินอะไรแบบ
อืม
กินกับอ๋อ
ทาน
อันนี้ก็จากโกดังพี่ยาคนรุมค่ะสำหรับคนอีสานบ้านเฮาเด้อแซ่บ
ปลาทูห่อ
ออเดอร์ส่งสกุลมาจากส่งหมดจ้าส่งทั่วประเทศทั่ว ประเทศไทย
หนวดปลาหมึกเอ้ยพาพา
ปลาหมึกกับมีพี่น้องมา
อันนี้แพรค่ะ
แพรหมึกแพรใช่ไหม
ใช่หมึกแพรมีแพรไข่แพรไม่ไข่
ครับ แพ้ไข่
หมึกแพ
ค่ะ
แพ้ไม่ไข่
ร อันนี้หมึกกัน
พาหนังพาหนัง
แม่นบอไม่ไม่หมึกอันนี้บอ
เออคือจะเขาเห็ดปลาหมึกปั้นน่ะล่ะแมนเออ หนวดปลาหมึกค่ะ
โอ้ยพี่น้องทั่วเขาอ้วนแล้ว อันนี้หมึกอันนี้อะไรหมึกอะไร
หนวดค่ะปลาหนวด
หนวด
หนวดหมึก
ปลาหมึก ทักแชทนะคะทักแชทจ้า
อันนี้ผ่าสี่
เออ นี่พาสี่
พาซีกับมี่พี่น้องนี่มันพาหกคน
พาหนังสี่ค่ะอันนี้ก็แพรค่ะแบบไข่ค่ะมีทั้งแบบไข่แบบไม่ไข่
สี่นี่ อันนี้อันนี้ยกไปแล้วไม่บอก
อันนี้ไปแล้วบอกเอา ปาติโก
ปลาที่โกกับมี่พี่น้อง ขายดีมากเขามาขอแบบคนละกระสอบมาเอารถมุเจ้าน่ะนะ
ไปกับท่าน
ขายกับบอท่าน
อันนี้แพรไม่ไข่
อันนี้แต่แต่ไม่ขายหรอ
แพรไม่ไข่
แต่เราอยู่นี่ก็มีทั้งขายปลีกขายส่ง
ใช่ค่ะ
ขายถ้าจะเอาขายส่งก็
อีกราคาหนึ่งราคาจะถูกลง
อีกราคาหนึ่งขายปลีกด้วยขายใช่ค่ะ
ก็ถูกไปอีก
ใช่ค่ะ
มีเยอะมากเลยอ่ะ
ผู้ใดอยากเป็น
ทำไมร้านเราอาหารเยอะขนาดนี้วะ
เป็นของฝากเป็นอะไรก็มาดูได้ราคาดี
ปลาหวาน
อุ้ย
มาก
จ้า
ปลาหวาน
มีแบบแพ้กับไม่แพ้
กินแล้วไม่เป็นเบาหวานนะ
ไม่ไม่หวาน
ไม่ไม่เป็นเบาหวานอร่อย สั่งหมึกเมื่อวานนี้วันนี้ได้รับรวดเร็วมากเลยค่ะมันใช่หรอ
นี่ใช่ค่ะ
วันเดียวหรอ
ส่งแฟดครับ
ส่งแฟดเนาะ
น้ำจิ้มซีซีฟู้ดของพี่ยาค่
เหมือนโฆษณาเขาเนาะ
ไม่ไปไม่ต่อไม่เป็นเลย
ะ พี่ยาน้ำจิ้มซีฟู้ดของพี่ยาค่ะ
อุ้ยเป็นแต่นั้นฮะเป็นแต่หนึ่งเป็นแต่
น้ำจิ้ม อันอันพี่ย่าเจ้าเจ้าจีเพชรงานแข่งซีพี่ว่าเจ้ามีปีถูกยางแท้ พี่ย่าสิแข่งซี่พี่แล้ว
เป็นตัวหนึ่งกับอัน
ขอนแก่นเป็นศูนย์กลางขนส่งไงมันก็เลยไปมาง่าย
อันนี้เป็นน้ำน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบใครที่แบบตำไม่ค่อยเป๊ะตำไม่ค่อยแซ่บ
อืม
เอาไปทำยำได้นะ
แม่ขอสอนชิมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ได้เลยค่ะ
เพราะว่าเคยกินนั้นอร่อยอันนี้อร่อยแต่ว่าจะอยากชิมให้ดูเฉย
ก็เลยเวฟหมูยออันหนึ่งหมูยอใส่ละเนาะเลิศ
จุ่ม กิน
เออหมูยอปาดแล้วก็จิ้มก็ได้เด้เพราะหมูยอมันหนึ่งมาแล้ว
ห้องหิวเขาห้องบอกว่าต้องไปใส่ดอกเดี๋ยวห้องคีแล้วมันนี่ แม่ให้เรากินทาเนี่ยกับนี่เดี๋ยวเขาก็เอาแนวของเขามาล่างสารเผ็ดแต่ละมือ
ซื้อเข่าดิมาไหมซื้อเข่าเปล่ามากไหมเออ
เอาตะเข่าเจ้ามา
แยกโอนกับ
เขาเจ้าก็ไม่ต้องซื้อมาเพราะว่ามีหุงค่ะหลังบ้าน
มีเหรอ
พาดซีฟู้ดได้เยอะมากเลยถังบักใหญ่
ผมให้ปลา
กินกับเนื้อย่างก็ได้นะคนแถวนี้ผู้ใดแบบนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดซิ
เอาผัดเคียง
แอดมินตอบไปเด้อทักไปเลยอันเพจคอยปักมุ้งไทยแล้วพี่น้อง
เป็นอันนั้นอร่อย
วันนี้เข้าร้านวันนี้เข้าร้านเบาๆ
กินอิ่มแล้ว
โอ้ยข่อยอื้อข่อยยืงท้องกินอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง
นะ
แล้วกินหลายๆก็ได้
ไปเฮ็ดหยังกะตา มันหนัก
จิ้มกับส่งให้ปลา
มันต้องถอดแว่นดิมันต้อง
ไม่รู้อ่ะ
ส่งให้ปลากินได้เลยค่ะผู้ใหญ่บ้านสุกแล้ว
เรื่องอะไรอ่ะ
กินได้เลยค่ะ
มันเป็นยังไงอย่างแม่ไม่เคยทานเลย ไหนมันเป็นรสชาติยังไงหรอ
จิ้มไหมจิ้มไหม แม่อันนี้แกะเลยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
สมไข่ป่าเด้
ส้มๆเอาส้ม
เอาส่งไหมปลา
บอสสิให้แล้วจิ้มกับเป็นหมูยอเอ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ด
เฮ้ยมันต้องเวฟไหมน่ะ
มันมันสุกแล้ว
แม่บล่ะ
ต้องเวฟเวฟร้อนไหม
จิ้มไข่ปลา
ใช่แต่ว่ามันไม่มีเวฟ
สุกแล้วสุกแล้วค่ะ
มันสุกแล้วแต่มัน
เอามาเอามาจิ้มมา
มันแค่เย็นเฉยๆ
เหรอ
อืมอร่อยมาก
อันนี้ก็หมูยอพี่ยานะคะ
อืม
เธอกัดเลยนะ เธอกัดเลยได้ไหม
เมียนไก่บอ
ฮันบอ
เธอกัดเลยได้ไหม
มีด
มีดมีดบอ
มีมีดบ่
มาหั่นนะอีเมีย
เอามีดมาหน่อย
ฉันกัดกับผู้ใดจะกล้ากินน้ำฉันต่อบัดนี้
กระสิบปาดออกแล้วไหม
ยาเอามีดมาหน่อยยา
อุ้ยอันใหญ่มากเลยอ่ะขอดมหน่อย
อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่
อันนี
หมูยอ
เก้าบาท้ค่ะ
เจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ
อนาคตร้อยกิโลไข่พี่น้องเอารถตู้ผู้ใดมานี่
อันนี้จะจะให้ชิมไอ้
รถตู้เอาของมาลง
มะม่วงไอ้ จะให้ชิมของดอง
รถตู้ของมาลงค่ะ
อ่ะหนูแจกของดอง
แม่
แม่เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำหนักขึ้นแล้วนะนี่
ของดอง
สกายพ่อไปกินข้าวแล้งมาดู
เคียงบ่เอา
สะไข่มากนี่รวด
ก่อนบ่
เขาคือบอกเออ
สะไข่บอไปแวกินเข่า
อ๋อนี่ก็ได้ลูก
ห้าโมงว่างก่อน
ของดองหลายๆอย่าง
เป็นเอาตะกร้ามัน
ของดองหลายๆอย่าง
ระวังด้วย
อ่ะนี่
คือระบาด
รวมๆหลายๆอย่าง
อ่ามืออื่นต้องอย่างนี้ไหม
โอ้ยอันนั้นคนละอ่านคนละเจ้าคนละเจ้าอ่ะ
มาได้เด้มาได้
เนี่ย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 
คนละเคสคนละเคสเนาะ
นี่เห็นบอลนี่
ของสดเฉพาะมีเฉพาะหน้าร้านนะจ๊ะ
ไปใส่กับพ่อไม่เนี่ยก็พยาไมเนาะมาหาขอนแก่นยังมาพออยู่
ออนไลน์จะไม่ขาย โอ้ยจากคอยกระบาอยู่
แล้วอยู่ในขอนแก่นนะ
เฮ็ดบุญเฮ็ดเวียนมาน้ำกันหลายแล้วเฮาเฮาหนีกันไม่ได้ดอก
เฮ็ดกำ
เวียนกรรม
อยู่ในนี้เก่า
กินเราน้ำกันรู้แล้วมันก็เลยแบบ ต้องใส่เบอร์
มันก็เลยไปน้ำกันเนาะ
แต่ช่วงนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทิ้งเลยนะไม่ค่อยมีเวลาเลยนะเรา
ข้างข้างข้างน้ำหรอเลย
ว้ายแม่ทำไมมีน้ำล่ะแม่
อันนี้พี่อันนี้พี่ยาส่ง
ซีฟู้ดโคตรแซ่บเลย
เราเรา
พี่ยาส่งมาเมื่อเช้านะคะ
อุ้ยแม่ทำไมมันมีน้ำล่ะ
เค้ก
ไหลออก
เบา
มันหัวมันแตก
เบา
เว้ยมันถือซ่อนช่วงกว่านั้นเมื่อกี้นะ
เออสงสัยน้ำมัน
โอ้นี่ไงน้ำ
พี่น้องโคตรแซ่บอร่อยจริง
ขอที่ช่วยค่ะ
ที่ชื่ออันนี้ค่ะพี่
อืม
อุ้ยบักกอง
ขอกินไฟเบิร์ดสิบซองเลย
ของดอง
ไม่ต้องกินเลยค่ะไฟเบอร์กินของ
อืม มากินเอาไม่
เดี๋ยวหาเอา
อร่อย อร่อยมาก
ซิมจริงซิมอีหลีกินอีหลี
จริง
กินอีหลี
อร่อยจริง มาหน้าร้านเลย ฮะ อร่อยจริง
ถ้าวันไหนเจ้าไม่อยู่ไลฟ์ก็จะก็จะไลฟ์ให้เจ้ากินวันนี้
อร่อยจริง
ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย
แต่ไม่เคยกิน
จับหนักเลย
ปลาอิ่ม
ให้ปลามัน
พี่ยาทำขายถูกทุกอย่างครับแม้แล้วทำถึงทำถึงทำถูกขายดี
แล้วก็อร่อย โอ้วันนี้ขายเป็นหมื่น
อย่าง
ให้ปลา
บอกบอกกินดอกอิ่ม ไม่เสี่ยวกินแล้วอิ่ม
ขนาดใช้เงินสด
อยากซิมมา
ไปเอามาไป
กูอยากกิน
มึงรีวิวหรอกู
เอียง
เดี๋ยวคนโฆษณาเร็ว
ไข่ปลา
อะไรไข่ปลาเหรอส้มไข่
ไข่ปลาน้อยกี่
ไข่ปลา
อร่อย
ไข่ปลา
อร่อย
ไม่ใส่ปลาแซ่บเด้อ
มากกินแล้ว
เดี๋ยวเก็บเก็บตังค์ทีหลังนะคะแม่
จ้า
<laughs> มาเบนมา
อ่ะ
บอลองซิม
เธอแก่ไหมฉันที่ล่ะ
หนูไปเอาจานมาอีกใบหนึ่ง
โชว์ก่อนโชว์ก่อนเป็นเป็นหน้าตายังไง
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวร้อนๆจ้ำมันนี่
มีข้าวเหนียวค่ะเดี๋ยวข้าวเหนียวให้ค่ะ
ข้าวเหนียวร้อนๆจ้ำ
ก็คือมีเครื่องอะไรให้เลย
อันนี้มะม่วง จำอย่างเราดิ มันดอกอะไรมันบ่
มันดองแล้วจะไข่ปลา
มะม่วงอะนะ
เคยกินไหมคะ อันเนี้ย
ห้าร้อยสิบกว่าจาน
ผมมีคนเหนียวบ่ให้เนาะ
มีข้าวสวยนะอยู่ข้างหลังอ่ะ แม่มีข้าวเหนียวให้เออน่ะเห็นไหมแม่ก็มีข้าวเหนียวให้อยากได้อะไรแม่จัดให้ค่ะตอนเนี้ย
แม่โอ้
สุดยอด
ไว้กี่ทุ่มนึงแล้ว
เลิศ
นี่มีกลุ่มปิดเหรอ
แต่ข้าวไม่ร้อนนะลูก
วันนี้มีกลุ่ม
สิบหก
มันนี่ซอง
ซ้อมวง
แม่ทานข้าวค่ะเอาไม่แรงมาตัว
ไปอุดรพวกนี้
เอาเลยเอาเลย
<laughs> แม่ทานข้าว
แม่จะเอาปลาร้าบองให้ให้ชิม
แซ่บไปเลย
ส้มปลา ไม่ได้กินเขาเมื่อกี้ได้กินเขาบอก
ปลาร้าบอง เปิดเลย
ขอกันนะเดี๋ยว
เฮ้ย นิ่มไหม
อ่ะ
ปลาร้าบอง
ข้าวเหนียวจ้ำแซ่บเด้อ
เริ่มกินแล้วค่ะตอนนี้คือเริ่มกินข้าวกันแล้วตอนเนี้ย
บะกิ
อันนี้
อันนี้อันนี้โฆษณาให้พี่ยาหน่อยจ้า
บักกระดัน
ผลไม้ดอง
ส่งมาจากส่งมาจากโกดังพี่ยาเมื่อเช้านี้ค่ะผลไม้ดองหลายอย่าง
ผลไม้ดองไหม
มีทุมีทุหรอ
มีมีหลายอย่าง ของพี่ยา
เอา เอามาซิมด้วนไข่ปลาเนี่ย
มีสุหลองอี เออเพื่ออยากกินไข่ปลา
เบนมันอยากเสียอะไร
เอาเอาเทศเทศกระเทียมนั่งเนี่ย
ตอนจำอยู่
ยาวช้อนมาอีกหน่อยค่ะ
มันไม่เคยเคียงด้วย
มันหอยจักบาทนี่เขาขายหอยจักบาทร้านห้อง
ไข่ปลา
ไข่ปลาค่ะเท่าไหร่ขายไข่ปลา
หกสิบบาทจ้า
อุ้ยถูกมาก
เออสิบกว่าบับด้วยเนี่ย
ถูกยังกับขายถูกไปเบิร์ดแต่กำไรบ่นี่เฮ้า
ขายเอามัน
ขายเอามันนะดู
เอานี่
โอ้
แล้วเมื่อกี้นางคนนอกมัน
ฉันอยากกินแล้วฉันอยากให้อ้วน
ฉันกินไส้เขียวมาแรง
<laughs>
บออัน
อืม
ก็แล้วแรงเลยไงไม่กินอะไรแล้ว
อร่อยขนาดไม่ได้เบียร์ป่ะเนี่ย
ใช่ถ้ายิ่งเวฟยิ่ง
น้ำส้มอีกแล้ว
จิ้มอันนี้ก็ได้กันครับ
อร่อย
ชิมปลาร้าค่ะ
อืม สอง
ขอเบิ้งฮอจิ๋มเอาฮอจิ๋มมาช่วย
อาช้อนลูก
เอาปลาดุก
เอาทำไม
เขาผัดว่าได้อุ่น
อะไรนะ
เขาผัดว่าได้อุ่น
เอาปลาดุก
ฉันกินไปดูแล้ว
เอากินแล้วเหรอโอ
กินแล้ว มา
้
แซ่บแล้วสิบัดนี้
ขายไปขายของให้อันบอสหมวยอัน
ก็เลยได้กินจ้ำ
ปุ๋ยอะไรนะ
อือหือ
อร่อยแล้วสิทีเนี้ยทีนี้ก็จะติดใจ
อืม
พอตอนเขาบอกกินข้าวแรงมาได้
แม่เมื่อกี้เขามาบรูเขากินอยู่นี่เลย
อืม
ยาลูกค้าอะไรเลยประกาศประกาศมากินอยู่เนี่ยมือหนาวก็
เฮ้ยแม่แว่นหายไปแล้ว
แจ่วบองเลิศ
น้ำพริกน้ำพริกพี่ยาค่ะ เห็ดสามอย่างค่ะน้ำพริกพี่ยาค่ะเห็ดสาม
รักเดียวมาก
ขอแรง
แม่
อย่าง
ขอแรง
แล้วก็ขยันย่างแบบไม่กิน
เห็ดสามอย่างค่ะ
พักผ่อนได้แม่แม่เมื่อนี้เมื่อมือดิ
หมดวันค่ะ
ไม่รู้
แม่เรามีความสุข
ไม่ไปไหนเลย
เห็ดสามอย่างเอา เห็ดสามอย่างแซ่บค่ะ
น้ำพริกยังมีโปรนะจ๊ะ โปรวันเปิดร้าน สิบสอง กระปุก สิบสอง รสชาติ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจ้ะ
มันเป็นอย่างกล้อง
สั่งได้จิ้มลิงก์ได้เลยนะคะ
แซ่บ
อันนี้น้ำพริกพี่ยารสน้ำพริกนรกหมึกจ้ะอร่อยจ้ะ
นรกมึก
นรก
กินแล้วไม่เอากลับเอาเลยเนาะ
แม่หรือว่าต้องมีข้าวสวย
แซ่บบอ
แซ่บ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 
เปิดดักเลยอีเนี่ย
กูแสบไปหา
เสียมาก
ฉันอิ่มไม่กินอะไร
เสีย
ฉันกินน้ำได้แบบเกี่ยวหนึ่งเมื่อกี้เนาะ แต่ว่าแซ่บทุกอย่างพี่น้องอร่อยทุกอย่างเลย
บอกอีหลีแซ่บอีหลี
อันนี้ปลาดุกฟูจ้า
อร่อยทุกอย่าง
ปลาดุกฟ
ปลาดุกูฟู
น้ำพริกพี่ยาอันนี้นรกกุ้ง
น้ำพริกพิยาปลาดุกฟูนรกกุ้ง
กี่ปัวฟู่เลย
พี่ผม
ตีบะบอดบะบอดแหนนทองเบิ้งสวงที่ไร
ว่าแต่ว่าแซ่บอีหลี นี่มา
ศูนย์รวมอาหารเอาว่ามีทุกอย่างพี่น้องผ่านไปผ่านมามาแวะซื้อขอจะไปแล้วขอจะไป
เก็บกลางนะครับ
หยุมคว้าซุ้มเด็ก
ชี
สิเป็นหยุมคว้าซุ้มเด็กหน่อยแล้วพี่น้องยังเจอกันไหมเด้อมาขอนแก่นมาแวะพี่ยาคลุมสาขาสองใบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อย่าลืมมาแวะ
น้ำพริกมีทุกรสน้ำพริกมีทุกรส
มาขอนแก่นอย่าลืมมาแวะครับพี่น้องอย่าลืมมาแวะด้วยพี่น้องเด้อ
ต้องส่งต้องส่งต้องส่ง
ผ่านไปผ่านมานี่อยู่ท่าพระหนองบัวดีหมี มาไม่มามาขอนแก่นไม่มาที่นี่มาไม่ถึงขอนแก่นเด้ ซื้อหิวกับพุละกระปุกเนี่ย
อยากได้สินค้ากับจิ้มลิงก์ได้เลยนะจ๊ะจิ้มจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะคะ
พุละ หรือทักเพจพี่ยาคลุมสาขาสองขอนแก่นเนาะ
อ่าหรือทักเพจได้เลยค่ะ
โอเคนะครับผมเจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย